เพื่อนๆรู้ไหมว่าช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา มีคนป่วยจากมลพิษอากาศมากกว่า 66,000 ราย ประเทศไทยติดอันดับ 36 โลกเรื่องอากาศเสีย โดยฝุ่น PM 2.5 ของเราสูงกว่ามาตรฐาน WHO ถึง 5 เท่า ไม่แปลกที่เราต้องไอ จาม หายใจลำบากบ่อยขึ้น แต่รู้ไหมว่าฝุ่น PM 2.5 ไม่ได้มาแค่จากข้างนอก แต่มาจากในบ้านเราด้วย ตั้งแต่การทอดไข่ดาว จุดเทียนหอม ไปจนถึงขนแมวที่เลี้ยง ยิ่งกว่านั้นยังมีสาร VOCs จากเฟอร์นิเจอร์ น้ำยาทำความสะอาดที่เราใช้ทุกวัน นี่คือ Atmosphere Sky เครื่องฟอกอากาศที่ใช้เทคโนโลยี 3 ชั้น กรองตั้งแต่ฝุ่นใหญ่ จนถึงฝุ่น PM 2.5 เล็กจิ๋ว ได้ถึง 99.97% และยังทำลายสารพิษ VOCs ได้อีกด้วย ปกป้องครอบครัวแบบ 360 องศาเลยครับ Atmosphere Sky ไม่ใช่แค่เครื่องใช้ไฟฟ้า แต่เป็นการลงทุนในสุขภาพของครอบครัว ด้วยเซ็นเซอร์อัจฉริยะ เสียงเงียบ ประหยัดไฟ เมื่ออากาศสะอาด เราก็นอนหลับดี สุขภาพแข็งแรง ปกป้องคนที่เรารักได้อย่างแท้จริง